วันนี้จะพามาเปลี่ยนสายไมล์ซิตี้ตัวแรกนะครับ 97 เกียร์ธรรมดาเนาะ อันนี้จะเป็นฝั่ง ทิ่มกับชุดเกียร์ตรงนี้ นั่นๆๆเห็นไหม นี่ครับตรงนี้ ก่อนจะดึงจะมีกิ๊บเสียบ กิ๊บอย่างนี้ ล็อกแค่นี้ เอายางกันฝุ่นขึ้นแล้วก็ดึงกิ๊บออกแล้วก็ดึง ขึ้นมาตรงๆเลยนะ ได้เลย ส่วนข้างใน เราต้องแกะเรือนไมล์ออก เรือนไมล์จะมีอย่างนี้กันไว้ ใช่ป่ะทีแรก จะมีน็อต2ตัวไขควง นี่ แล้วก็งัดมันออกมาเลย ส่วนอันนี้หน้าปัดจะมีรูสอง เนี่ยน็อตเกียร์ปล่อย2ตัวฝั่งละ2ตัว ก็ทอดมี4ตัว แล้วก็ ข้างหลังมี2ปลั๊ก มีปลั๊ก2ตัวนะ ตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็สายไมค์ก็แกะไม่ยาก ทีแรกมันเสียบอยู่งี้ สายไมค์มันจะตึงนะ นี่เรามือลงๆเข้าไปแล้วบีบแล้วดึงออกเลย บีบนี้ แค่นี้ แล้วก็ดึง ผมดึงจากในรถนะ ดึงเข้ามา ออกใต้คอนโซล แล้วก็เอาตัวอย่างไปซื้อกัน